สวัสดีครับเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาตัดนะครับ เนี่ย เนี่ยนี่ปลาบึก สวยๆครับ ตัวนี้เราเอาไปทำผัดชา เนี่ยเอาไปผัดชา แล้วก็เอาไป ทอดกระเทียมเนาะเนี่ยอร่อยไปทำลาบเขาว่าไปทำลาบกันนะครับ ตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมดูใกล้ๆเนี่ย โอ้โหโคตรใหญ่ครับพี่น้องดู ดู เยอะมากเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้านนะครับเนาะเนี่ย ปลาค้าวนี่เราไปทำลาบนะครับไปทำลาบเนาะไปต้มยำแกงส้มเนี่ยอร่อยนะครับ เนี่ย ดูครับทุกคน ปลาโจกเนี่ยเนื้อเขาจะออกหวานออกหอมอร่อย ถ้าลาบเนี่ยปลาเนี่ยจะลาบอร่อยที่สุด เนี่ยต้องลองชิมนะครับปลาโจกถ้าภาษาไทยเรียกว่าปลาตะกาก นะครับ ตัวนี้เนาะเนี่ย วันนี้ได้ ตัวนี้ประมาณโลแปด ครับถึงสองโล นะครับเนี่ยเกล็ดตัวนี้เราไปทำหมี่นะครับแล้วหอมตัวนี้ผมรับประกันนะครับเนี่ยโคตรอร่อยนะเป็นนาปลาเกล็ดนะครับตัวนี้ต้องลอง คนที่เขาเคยกินเขาจะรู้เลยนะ สวัสดีครับผมร้านสถานีปลาสดนะครับเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลานะครับเนาะก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับเนาะทุกคนนะครับเนาะ นะครับก่อนอื่นก็ขอนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูปลานะครับวันนี้ปลาค้าวเข้าเยอะมาก นะครับเนาะ นะครับก็ที่ตั้งนะครับอยู่ที่ หาดสะพานโยนกนครนะครับเนาะ นะครับถ้ามาทางเชียงราย ก็อยู่ทางขวามือก่อนขึ้นสะพานนะครับจะมีเต็นท์สีชมพูนะครับเขียนป้ายว่าสถานีปลาสด แต่ถ้าเรามาทางเชียงของนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับเราสังเกตป้ายลงสะพานมานะครับจะเขียนว่าสถานีปลาสดนะครับเนาะปลาแม่น้ำ นะครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้านเราได้ นะครับเนาะที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ เราเปิดขายทุกวันนะครับเนาะก็ เนี่ยครับ วันนี้เรามีพวกฟักด้วยนะครับ เป็นฟักเป็นกล้วยนะครับเนาะ นี่เลยนะครับแวะมาดูที่ร้านสถานีปลาสด นะครับอันนี้จะเป็นปลาช่อน นะครับเนาะ นี่เลยเห็นไหมครับ ป้าเดี๋ยวผมพาไปดูปลานะครับ นี่เลยนะครับ ผมพาไปดูปลาเนาะ นี่ทุกคนครับดูปลาค้าวนะครับปลาค้าวเยอะมากนะครับอันนี้เป็นปลาบึกเนาะ นะครับ มีปลาค้าวเข้านะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูปลาค้าวนะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดนะครับเนี่ยครับตัวโหไซส์งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปลาค้าวสวยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย ผมฝากร้านสถานีปลาสดนะครับดูปลาค้าวโคตรปลาค้าวเลยครับวันนี้ดูดิครับ โอ้โหปลาค้าวปลาในเนาะเห็นไหมครับปลาช่อนก็ยังมีเลยเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นปลาค้าวเนาะ ตัวเนี้ยเราเอาไปพวกต้มยำเนาะเอาไปแกงอ่อมไปพวกทำลาบทำซูชิเนี่ยอร่อยนะครับเนาะทุกคน เห็นไหมครับ นี่เลย ตัวสวยๆปลาค้าว ครับอันนี้จะเป็นปลารวม เห็นไหมครับนี่ เป็นปลารวมปลานี่ครับ เห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเทเลย เดี๋ยวผมเทให้ดู อ่าเห็นไหมครับเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ ที่ร้านสถานี ปลาสดเนาะ เรามีปลาแม่น้ำนะครับทุกชนิดเนาะใคร สนใจนะครับก็แวะมาดูที่ร้านเราได้นะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยเราเอาไปทอดกรอบเนี่ยอร่อยนะครับทุกคนเนี่ยทอดกรอบทอดกระเทียมเนี่ยอร่อย แต่แถวเนี้ยเขาจะเรียกว่าปลาปีกแดงเนี่ยครับ นี่ปลาช่อนเห็นไหมครับ ปลาปีกแดงนะครับเนาะเนี่ยครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับที่ร้านสถานี ปลาสดครับตัวนี้ประมาณสิบสามกิโลนะครับ เนาะสิบสามกิโล เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่เลย นะครับ สวยๆเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับคุณถ่ายรูปให้หน่อย ครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาเดี๋ยวผมยกให้ดู นะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูเลย อันนี้เป็นปลาบึกนะครับปลาบึกนี่ประมาณสิบสามกิโลนะครับ โอ้โคตรใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่ครับนี่สวยใครเห็นหน้าเลย เนี่ยครับ โอ้สวัสดีครับเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาตัดนะครับเนี่ย เนี่ยนี่ปลาบึก สวยๆครับตัวนี้เราเอาไปทำผัดชา เนี่ยเอาไปผัดชาแล้วก็เอาไป ทอดกระเทียมเนาะเนี่ยอร่อยไปทำลาบเขาว่าไปทำลาบกันนะครับตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมดูใกล้ๆเนี่ย โคตรใหญ่ครับพี่น้องดู ดู โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับดูปลาค้าว เดี๋ยวนะครับ นี่ปลาค้าวครับ นี่ โคตรปลาค้าวเลยครับเนี่ย เยอะมากเลยนะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้านนะครับเนาะเนี่ย ปลาค้าวนี่เราไปทำลาบนะครับไปทำลาบเนาะไปต้มยำแกงส้มเนี่ยอร่อยนะครับเนี่ย ดูครับทุกคน เนี่ย ดู ไอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยปลาค้าว เนี่ยปลาค้าวผมครับเนี่ย นี่เลย นะครับแวะต้องแวะมาดูนะครับ นี่เลยผมยกให้ดูอีกทีนึงดีกว่า อ่ะ โอ้โหโคตรใหญ่ เห็นไหมครับ สุดยอดครับปลาเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับที่ร้านสถานี ปลาสดนะครับ มาครับเรามีขายทุกวันนะครับเนาะ เรามีขายทุกวันเลย นะครับ ต้องแวะมาดูที่ร้านนะครับเนาะที่ร้านสถานี ปลาสดนะครับ ปลาค้าวเราเยอะมากนะครับทุกคน มีปลาในนะครับมีปลาในปลาค้าวปลาปีกแดงนะครับ เยอะมากเลยก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้าน นะครับเนาะ แวะมาดูที่ร้านเราได้นะครับ ตัวสีสวยเนาะงามๆเห็นไหมครับ นี่เลย อุปบึกดีครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับดู เนี่ย ตัวสีสวยครับเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อเขาเนี่ยนะครับ บางคนน่ะเขาเอาไปทำลาบเนาะแต่ผมก็ไม่เคยกินนะครับลาบเนี่ยลาบปลาบึกเนี่ย ยังไม่เคยกินเลยนะครับแต่จะลองน่าจะลองทุกน่าจะลองสักครั้งหนึ่ง นะครับนี่เลย เนี่ยฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับเนาะ นะครับฝากกดติดตามเพื่อเวลาผมอัพอัปเดตคลิปเนาะจะมีคลิปใหม่ๆเข้าไปนะครับเนี่ย ผมจะลงนะครับทุกวันว่าแต่ละวันเขามาส่งปลาอะไรนะครับเนาะ นี่นะครับตัวสวยๆงามๆเห็นไหมครับเนี่ย อืม เนี่ยครับใสๆสวยๆเลยครับดูครับเนี่ย ปลาขาวไซส์นี้สวยมากนะครับโลกว่าสองโลกว่านะครับ เนี่ย ต้องมาดูที่ร้านสถานีปลาสดเรานะครับดูดิครับเนี่ย นี่ยังเป็นๆอยู่เลยครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่เป็นปลาสร้อยเนาะปลาสร้อยหรือปลาขาว เห็นไหมครับ โอ้ยโอ้ยนี่นะครับ นี่ นี่ทุกคนดู ปลาเข้าไอ้ ร่องเขาเนาะเข้าอวนเขานะครับ นี่นะครับ ดูทุกคน เนี่ยเราเอาไปทอดเนี่ยอร่อยนะครับอร่อยนะครับ นี่ ดูครับมีปลาในด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับสวยๆเนาะ แวะมาดูที่ร้านสถานีปลาสดเราได้นะครับเนาะ เรามีทุกวันนะครับเรามีทุกวันเลยเนาะ เดี๋ยวผมเอาปลาโจกมาให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาโจกมาให้ดูวันนี้ปลาโจกได้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ยต้องมาดูนะครับต้องมาดูที่ ร้านสถานีปลาสดเรานะครับเรามีเราออกทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่เลยผมหนีไม่ออกจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยปลาโจก เห็นไหมครับ สวยๆเห็นไหมครับนี่เลย เนี่ยปลาโจกโจกแม่น้ำเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อืม ดูครับทุกคนเนี่ย ปลาโจกเนี่ยบรรดาบรรดาปลานี่นะครับบรรดาปลาเก็ดเนี่ยปลาโจกเนี่ยเนื้อเขาจะออกหวานออกหอมอร่อยถ้าลาบเนี่ยปลาเนี่ยจะลาบอร่อยที่สุด เนี่ยต้องลองชิมนะครับปลาโจกถ้าภาษาไทยเรียกว่าปลาตะกาก นะครับตัวนี้เนาะเนี่ย วันนี้ได้ ตัวนี้ประมาณโลแปด ครับถึงสองโล นะครับเนี่ยเกล็ดตัวนี้เราไปทำหมี่นะครับแล้วหอมตัวนี้ผมรับประกันนะครับเนี่ยโคตรอร่อยนะบรรดาปลาเกล็ดเนี่ยครับตัวนี้ต้องลอง คนที่เขาเคยกินเขาจะรู้เลยนะครับเนี่ยปลาเนี้ยเขาดูเขาจะรู้เลย เห็นไหมครับเนี่ยลาบอร่อยมากเลยนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับเรามีปลาแม่น้ำเนาะนะครับอัปเดตลงทุกวันนะครับ มาให้ทุกคนเนาะอัปเดตลงทุกวันเลย ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะให้ผมเนาะก็ถ้าเรากดติดตามเนี่ยมันก็จะมีคลิปอัปเดตไป นะครับเด้งขึ้นหาเราเงี้ยทุกวันทุกวัน นะครับเนาะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ ตัวสวยๆใสๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปลาค้าวเยอะมากครับวันนี้เห็นไหมครับเนี่ย เหมาะสำหรับนะครับอ่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันออกพรรษาเนาะก็แวะมาดูนะครับ เราเอาไปต้มยำไปทำลาบให้กับพ่อกับแม่เราไปพวก ทำลาบเนาะญาติพี่น้องเราเนาะทำลาบทำอะไรนะครับ แวะมาดูที่ร้านสถานีปลาสดเราได้นะครับเนาะ เนี่ยครับอุ้ยติดใจปลาโจกครับทุกคนดู เนี่ย สวยๆเลยครับปลาโจกเห็นไหมครับ โอ้เนี่ยโคตรปลาค้าวเลยนะครับเนาะเนี่ยวันนี้เยอะมากเดี๋ยวผมรับให้ดูปลาค้าวกี่ตัว นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัว วันนี้เขาได้ปลาค้าวสิบสี่ตัวครับ เห็นไหมครับเนี่ยปลาบึก โอ้โหโคตรโคตรปลาบึกเลยครับดู ดูนะครับทุกคนก็โอเคนะครับเนาะ ผมฝากร้านสถานีปลาสดด้วยนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ